สวัสดีค่ะ ชื่อจีนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ KROSUT HOUSE ค่ะ คือจีอะค่ะ เห็นปัญหาว่าผู้หญิงอ่ะจะไม่ค่อยมั่นใจในหุ่นตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะผอมหรือว่าอวบเนี้ยค่ะ จีก็เลยทำ cutting แล้วก็ pattern ขึ้นมาเนี้ยค่ะ เพื่อให้เข้ากับรูปทรงผู้หญิงมากที่สุด ก็จะทำให้เอวดูเล็ก แล้วก็สะโพกดูโอเค ก็รับกับสะโพกดีนะคะ แล้วใส่ก็จะดูสวยมั่นใจมากขึ้นค่ะ ซึ่งคอลเลกชันของจีนะคะ ที่มาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อคลุมนะคะ ที่มีผูกโบด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขนพองๆแบบนี้นะคะ ดูแบบบุคลิกดีขึ้น แล้วก็เอวก็จะเข้ารูปหน่อยประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี plain ๆค่ะ สีดำสีขาว ตัวเนี้ยค่ะ ใส่แล้วก็สามารถกินหมูกระทะได้อย่างสบายใจนะคะ เพราะว่าหลังกินไปเนี่ยก็จะไม่เห็นพุงเด่นออกมาค่ะ ก็เพิ่มความมั่นใจของผู้หญิงยุคใหม่ที่แบบชอบกินหมูกระทะนะคะ ฝากแบรนด์ของจีด้วยนะคะ ชื่อแบรนด์ KROSUT HOUSE ค่ะ สามารถติดต่อที่ช่องทาง ไอ จี TikTok Lemon แปด แล้วก็ Facebook ค่ะ ได้ทั้งหมด สี่ ช่องทางเลยค่ะ บ๊ายบาย